สาวก Apple ได้ยินข่าวนี้แล้วบอกได้เลยว่าเอาไปขิงได้ข้ามปีเลยฮะ ชิปประมวลผล Apple A19 Pro ที่อยู่ใน iPhone 17 Pro แล้วก็ Pro Max เนี่ยแรงกว่า CPU ใน Gaming Desktop ตัวท็อปอีกนะ ผล Benchmark ของตัวทดสอบ Cross Platform อย่าง Geekbench 6 เนี่ยมาแล้วนะครับ ผลสรุปได้ว่าชิปใน iPhone 17 Pro เนี่ยแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อน 11-12%ในด้าน CPU และ 37%ในด้าน GPU ที่ว้าวเลยก็คือคะแนน Single Core ของเขาเนี่ยครับทำออกมาได้เกือบๆจะ 3,900 คะแนนอยู่แล้วนะครับ ตัวเลขเนี้ยจัดว่าแรงกว่า Apple M4 ใน MacBook ซะอีก เท่านั้นไม่พอครับ ถ้าไปเทียบกับตัวท็อปของฝั่ง Desktop อย่าง Ryzen 9 9950X ตัวนั้นเนี่ยทำได้ที่เกือบๆ 3,500 คะแนน และ Core i9 1490KS ตัวนั้นทำได้เกือบ 3,400 คะแนน แบบนี้ก็แปลว่าประสิทธิภาพพลังดิบแบบหัวเดี่ยวเนี่ย ตอนนี้ iPhone แรงเกินคอมใหญ่ไปแล้วฮะ แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคะแนนนี้มันเป็นคะแนนของ core เดียวที่แรงที่สุด ซึ่งไอ core ประเภทนี้มันมีอยู่แค่ 2 core เท่านั้น จึงไม่น่าจะไปเทียบพวกคอมใหญ่ที่ให้ core มาเยอะกว่าได้ อีกอย่างก็คือมันก็ไม่น่าจะออกแบบมาให้ใช้งาน full load ได้ทั้งวันหรอกครับ อยู่ในมือถือเราเนี่ยยังไงรันไปสักพักมันก็คงจะมีอาการร้อนและ throttle speed ลงมาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามครับเราก็ปฏิเสธไม่ได้ฮะแม้ว่าจะเป็น core เดียวแบบ short burst แรงกว่าก็คือแรงกว่า และชิปตัวนี้ก็จัดว่าน่าประทับใจจริงๆฮะเพียงแค่ว่าจะเอาไปใช้งานจริงเป็นยังไง อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง